ซาได้ปลาบูเราก็เงียบๆจัง อะไรเราเหรอหนู จำแล้วท่านผู้ชมเออ มาจากไหนเราท่านผู้ชมหนู ไอ้จ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมสนเดอะสะตอนุ่มตายสไตล์ลูกทุ่ง เรียบง่ายสไตล์ลูกทุ่งมีกินมีใช้มีความสุขครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะไป เก็บเบ็ดกับเบ็ดที่ตรงปลากดไว้โดยเยอะปลากระดี นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานครับเมื่อวานไม่ได้สักตัวนึง นะครับ แต่วันนี้ก็ไปเก็บเบ็ดก็ไปดูกันว่า อีกเมื่อคืนผมทิ้งไว้คืนนึงผมก็ไม่ได้ลงมาเล่นมันนี่มีตัวให้ได้ลุ้นกันบ้างไหมครับผม ไปกันเลยครับผม มันอยากกาดช่วยๆกับในกล้อง ดอกอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักกันดอกนี้ดอกวันช่วยครับ ทางแมงพึ่งทางตอครับลุ่มกินน้ำหวานด้วยเจ้า ใครรู้จักก็บอกได้นะครับในคอมเมนต์ผมไม่มั่นใจว่ามันคือดอกอะไรกัน แต่ว่าเป็นอาหารของ ผึ้งครับ ผึ้งกับตอกับบินเวียนกันอยู่ คลองล่างบ้านก็มีสัตว์เล็กๆให้เห็นเยอะนะครับ ลำในเมืองต่อไปอาจจะไม่เห็นนะครับแต่พอเข้าในป่ามันก็เห็นเยอะ นี่หนังคาเฟ่ท้องตัวเลยครับ ไปเรือมาเห็นพอดีท่านผู้ชม เขาเรียกตักกงไหมผมไม่มั่นใจนะเขาเรียกกงนะครับคล้ายๆกังกอกหรือกอบ ตัวตัวมันค่อนข้างเยอะมากครับน่าจะเป็นประเภทกังกอกครับ หนังตาแววกลางคืนนี่ตาแดงครับกลางคืนตาแดง ครับกลางวันนี่หนังแดงครับ ครับนี่หนังอยู่กลางคลองเลยครับอยู่บนกิ่งไม้ไฟ ก็ตั้ง ธรรมชาติก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับธรรมชาติสมบูรณ์เลยคลองแถวนี้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะครับ พอเห็นได้ อาจจะไม่เยอะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นมั้งว่า หน้าตาม อยู่บนนี้เขาเรียกว่ากง กงไม้ไม่รู้ต้องตามผลโหลนะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวตามตามกันมา นั่งตาไว้ครับ เก็บมาอีกเม็ดเรือ เก็บเม็ดไม่เม็ดแล้วครับอีเต็มเรือเลยไม่ใช่เม็ดเรือ กำมาได้ดักตัวดี นี่มาเห็นปลาอยู่ตัวครับเคๆไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยวข้าไปเลยไปลุ่นนั่นนะ ต้องคืนครับเห็นตัวปลาไม่รู้ปลาอะไรแต่ว่าไปเลยกันนะผู้ชม ซาซายปลาบูเราก็เงียบๆจัง อะไรเราเหรอหนู จำแล้วท่านผู้ชมเออ มาจากไหนเราท่านผู้ชมหนู ไอ้จ้า ท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่ ครับท่านผู้ชมการหลังจากที่ต้องแบกกันมาสองคืนก็เห็นตัวเลยท่านผู้ชม ครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันครับท่านผู้ชมได้เจอแบบนี้ ไปเล่นกับผมได้เลยท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมตกใจเลยครั้งแรกในชีวิตเลยท่านผู้ชม ไปดูกันครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ครั้งแรกเลยที่ผมต้องแบบหลักก็ตึงได้เต่าครับท่านผู้ชม เออถึงเต่าปกติก็ไม่กินอยู่แล้วครับแต่คงต้องปล่อยแหละแต่ก็อยากกินท้ายแต่ผู้ชมเล่ว่า เป็นไปได้ครับท่านผู้ชมเล่นะครับ ต้องเบ็ดถึงได้เต่า ครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งผมตั้งแต่ต้องเบ็ดมานี่ตอนนี้อายุตอนไรแล้วนี่ครับ สิบแปดปีแล้วตอนนี้ เพิ่งเห็นเนี่ยครับเต่า ครั้งแรกเลยแบบเต่ากินเบ็ดกัน นะครับ ครับผมต้องไปต้องคืนแล้วอย่างที่บอกท่านผู้ชมมานะครับ ไม่รู้หิวมาจากไหนครับเมื่อกี้ทำเบ็ดไอ้ยะ เดี๋ยวเอาแพ้ลูกเบาเล่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยปล่อยค่อยปล่อย อย่าเกี่ยวเปลือกปากบนเห็นหนูมันลาผมไง ก็ไม่เจตนาทำลายมันนะครับท่านผู้ชมแต่มันกินขึ้นมาแล้ว นะครับ เออต่อเลยล่ะพันนี้ผมไม่รู้จักที่นี่ นะครับ ก็ไม่ได้เจตนาทำลายมันนะครับท่านผู้ชม มันมากินเขาเอง เดี๋ยวจับแพ้ลูกบาเล่ก่อนค่อยปล่อยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ก็ได้เห็นตัวเลยครับค่อนข้างเยอะเลย เต่าเลยผมไม่แน่ใจกันพันนี้นะครับผมก็ไม่ได้หวังที่ทำลายมันนะครับเดี๋ยวภาพให้ลูกบาเล่ที่บ้านตากี้แล้วก็ค่อยปล่อย นะครับกำมาเล่กันเนี่ยเราครับท่านผู้ชม ถึงไม่ได้ตัวแต่อย่างน้อยก็มีเห็นครับว่าแน่นอนตานี่เลยขึ้นปลามาติดแล้วครับ มาติดแล้วก็ผมไม่ได้มาเล่เลยขึ้นนะผมกี่การมาเล่ มันปลำอย่างรุดนะครับพอเล่ลักษณะของสายเบ็ดที่มันพาเวียนครับ คือมันพยายามลำอย่างรุดนะครับปลา ถือว่าโอเคครับปลายังมีตัวอยู่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเราค่อยมากันเรา นะครับแต่ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าโอ้ปลามันกินมันปลำกับมันปลำจังเลยอะไรเนี้ย ปลำอย่างรุดนะครับ ไม่เปลือยไว้ไว้ตรงวันล่างลาครับมันเปลือยผมก็หากินอยู่ในกล่องนี้แหละได้ไม่ได้ก็ หากันอยู่เรื่อยๆนะครับพอได้กินกับข้าวนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บตาที่เลื่อนครับผม คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่บ่งบอกว่าปลาติดเบ็ดแล้วนะครับเมื่อคืน ก็ผมก็ไม่ได้มาเล่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เมื่อกี้กลานมาเล่ปะนะเพราะว่าซื้อว่าคืนเล็กปลาไม่กินเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับตาเมื่อกี้เลยครับ มันกินแล้วมันก็ปล้ำปล้ำนี่ครับนี่ครับสังเกตได้ว่าตาเบ็ด มันมาวินซ้ายแล้วนี่คือปลามันติดแล้วครับ คือถ้าปลามันจับธรรมดาเนี่ยครับมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ มันก็อาจจะมาวินคันอยู่แบบนี้ครับบางทีมันดีดขึ้นมา อาจจะมันดีดมาวินคันอยู่เฉยๆพวกนี้ครับ แต่แบบนี้คือลักษณะว่าปลามันติดแล้ว มันติดแล้วถึงมันปลาจนหลุดครับ ก็ถือว่าก็ยังมีไอ้รุ่นครับก็ถือว่าซ่องขั้นนะครับ ที่เห็นร่องรอยของการกิน ของปลาแล้วก็ติดเบ็ดนะครับ ไอ้ส่วนคันอื่นๆก็ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ก็ถือว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับผม อาลบบานกะเวะเล่ใส่เรา ทิ้งปลาไหลเข้าไปซองเหล่าน้อยนี่แต่มันจุ่ม ที่บ้านยังโคมอยู่ตวงแล้วอืมได้ดักที่ปัดเป็ดเหล่าแต่มันจุ่ม ทิ้งปลาไหลทิ้งปลาไหล สวยๆเลยครับเอาลบบ้านเรากับทิ้งปลาไหล ครับท่านผู้ชม ลูกนี้ที่เมื่อวานที่ลูกว้าเข้าไปตายนะครับ วันนี้ก็เวยกก็ได้ปลาบูมาตัวนึงเรา ใช้สวยๆเลยวันนี้ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปเก็บเบ็ดกันมานะครับตอนนี้ก็รับมาถึงที่จอดเรือแล้ว ก็มาเล่กันนะผมได้อะไรมั่ง นะครับขอค่อนข้างจะผิดคิวเลยครับสำหรับการปักเบ็ดปลากดนะครับทั้งสองคืนเลย ผิดคิวตลอดนะครับ เอ่อคืนแรก ไม่ได้ทักตัวปลากดนะครับไม่ได้เลยเอาเวเลยเลย ก็ได้ลูกว้ามา มันตายก็ ต้องรถบานลาวถ้าไม่ตายก็ได้ปล่อยนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ได้ไปลูกกบ ถ้าไม่ได้กบนี่ก็ไม่ได้เลยเลยนะครับคืนต้องคืนแรกนี่จบเลย ครับก็สำหรับการไปเก็บเบ็ดนะครับเมื่อเช้านี้ก็ เกิดการผิดคิวกันแล้วๆนะครับผิดคิวกันแล้วๆก็เนื่องจากว่า เต่าครับซึ่งผมไม่เคยได้เลยในการตรงเบ็ดนะครับ ไม่ได้ลงมาพลือกับตัวค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชม มากินเบ็ด นะครับ แค่เดี๋ยวคงต้องเอาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวเอาไปลูกบ่าวเล่ก่อนลูกบ่าวมันชอบเต่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเต่านี้ก็เรียกว่าเต่าพันธุ์อะไรนะครับ ก็ค่ากลับนะครับเดี๋ยว ค่าลบค่าลบ เอาเวทเล่ไรนิดนึงครับ เวทเล่ไรลาวเหมือนเดิมครับลงมาเลยก็ต้องมีเพชรน้ำรองครับเพราะว่ามันไม่เน็บเรา ก็ได้ปลาบูไซส์งามมาจ้องตัวแล้วครับปลาทิ้งปลาลายครับจ้องตัวท่านผู้ชม ทิ้งปลาลาย ปลาไปพัดเพชรครับปลาทิ้งปลาลายนี่ชัดเจนลาวท่านผู้ชม กองร้อยกองร้อยกองวัยรุ่นลาวครับ ก็ถือว่ายังมันมันอยู่นะครับมันมันกับอย่างอื่น นะครับไอ้ส่วนที่ปักเบ็ดไว้ก็ถือว่าคืนนี้เมียได้ลุ้นอยู่สองตัวนะครับคือปลามาติดแล้วนั่นแหละ มันปลาจนรุดนะผมไม่ได้ลงมาเล่ถ้าผมลงมาเล่ก็อาจจะได้ตัวนะครับอาจจะมีปลากดมาหมูท่านผู้ชมมั่ง แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าผมค่อยมากันเรา ค่อยมาหมูท่านผู้ชมไม่แล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมา ทำมาหากินประเภทไหนหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่มานำเสนอท่านผู้ชมก็รอติดตามชมกัน ในช่องของผมได้นะครับสนเดอะสะตอนุ่มตายสไตล์ลูกทุ่ง เรียบง่ายสไตล์ลูกทุ่งมีกินมีจ่ายมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มันมาลาวท่านผู้ชม ต้มเหล็กเดียวก็ได้ไปปลดเบ็ดออกที่บ้านแล้วนะครับค่อนข้างยากเลย ครับผมมันกินแน่นแต่ก็สามารถปลดเบ็ดออกได้แล้วตอนนี้ก็ให้ลูกบ่าวพามาปล่อยในคลองหืม
ไม่
อืม ครับตอนนี้ก็ปล่อยรถในคลองล่างบ้านครับ ให้ลูกบ่าวมาปล่อยครับลูกบ่าวชอบเต่าเลย ปล่อยถึงไหมลูก
ไม่ไปเลย
ลองดูที่มันเดินวางดูมันเดินลงไปไหมเอ้า
แล้วก็โยนลงไป
ตั้งตรงนั้นลงไปเองได้ไหม
ถ้าเกิดมันตกลงไปตรงนี้มันก็
มันไม่เจ็บไม่เป็นไรครับ
โยนลงไปเลย เออ
โอ้มันกระโดดไปเลยมันวิ่งอย่างเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลูกบ่าวปล่อยไปแล้วครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะ ไปลามันนะครับมันพิษคิวพิษคิวมันมากินเบ็ดเราเองนะครับ
มามันมันเปิดชื่อมันลงไปที่ มันลงไปใต้
<laughs> โอเคครับเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วไป
แต่มันลงไปใต้นี้
นะครับเราไม่ได้ตั้งใจลามันนะท่านผู้ชมมันพิษคิวนะครับพิษคิว